อาตมาขอถวายพระพรในด้านของโทสัจริตสำหรับโทสัจริตนี้ก็เห็นจะเป็นเช่นเดียวกับราคาจริตหรือว่าท่านที่จะตัดได้จริงๆก็ต้องเป็นพระอนาคามีตามที่ถวายพระพรมาแล้วในสมัยที่กล่าวถึงราคาจริตสำหรับโทสัจริต แปลว่าคนมักโกรธแต่ความจริงจริตทุกอย่างย่อมมีกับคนทุกคนทั้งหมดเพราะว่าไม่ใช่คนใดคนหนึ่งแล้วก็มีหนึ่งจริตไม่ใช่ชินนั้นแต่ละคนแต่ละคนก็ต่างคนต่างมีจริตตัวกันหมดทั้งทั้งหกประการแต่ถ้าว่าจะมีจริตอะไรไปมัม่วสมหรือไปหมกอยู่บ้างทถานั้นมีกําลังอ่อนหรือว่ามีกําลังเข้มแข็ง ยังคนในโลกใหม่มีทั้งหมดคนที่ไม่รักสวยไม่รักงามเลยก็ไม่มีแต่ที่จะเรียกว่าราคาจริตนำํำก็เพราะว่าหนักไปในด้านสวยได้างามเป็นกรณีพิเศษ <c oughs> อะไรทุกสิ่งทุกอย่างต้องเรียบร้อยไปหมดแม้จะไปตักน้ำพะ่ะฟันฝืนเข้าป่าก็ต้องหวีผมให้เรียบจัดเครื่องแต่งกายให้เรียบทั้งๆท,ที่ต้องทำงานหนัก อย่างนี้เป็นต้นจัดว่าเป็นประเภทของราคาจริตความรักสวยรักงามเป็นเรื่องใหญ่อะไรอก็ต้องสวยอย่างนี้เป็นราคาจริแต่ว่าเนื้อแท้จริงๆคนที่มีราคาจริตการต้องการความเรียบร้อยความสวยสดสุศงามมีเหมือนกันทุกคนแต่ว่าไม่เท่ากันบางคนก็เรียกว่าแต่งกายเพียงแค่สุกเอาเผากิ่งก็ใช้ได้อย่างอาตมาเป็นต้นขอประธานอภัย พูดอ้างตนนี้พระพุทธเจ้าท่านห้ามอที่อ้างมาก็เพราะว่าอาตมาเองเป็นคนสุดสุกเอาเผากินในเรื่องการแต่งกายไม่ค่อยเรียบร้อยนะักว่าไม่สนใจไม่ใช่ว่าไม่สนใจเมื่อแก่มันหนุ่มยิ่งไม่สนใจมากกว่านี้ตอนแก่เขาดูไันว่าจะดีกว่าหนุ่มนิดหน่อยตองนี้เพราะอะไรก็เพราะเ,ราะเกรงว่ามันจะรุ่มร่ามเกินไปเคาเรื่อพระแก่รุ่มร่าม ยิ่งจะตอนสมัยเป็นพระหนุ่มจีวรสีเหลืองไม่หม่มห่มแต่จยวรสีกลักอย่างเดียวเพราะเมียรมต้องการตัดราคาจริตไม่เกิดความพอใจในตัวของตัวเองนั่นก็สนแสดงว่ามีราคาจริตอยู่มากไม่ใช่มีมากไม่ไม่ใช่ไม่มีการทําตนเช่นนั้นเป็นการข่มขู่เป็นการบังความรู้สึกไม่เกิดความพอใจและไม่เกิดความผูกพัน นี่คนที่เกิดมาในโลกคนไม่รู้จักโกรธเลยก็ไม่มีเหมือนกันเป็นอันว่ารู้จักโกรธเหมือนกันว่าเรียกว่าใครจะโกรธหนักกว่ากันน้อยกว่ากันไวกว่ากันช้ากว่ากันเท่านั้นสําหรับโมหจริตอารมณ์ที่คิดอะไรไม่ออกใบการบางครั้งบางคราวเคยปลดปลงแต่บางครั้งคิดไม่ออกอย่างนี้ก็มีเหมือนกันความผูกพันในวัตถุความผูกพันในบุคคลที่เรียกกันว่าโมหจริต อันนี้ก็มีอยู่ด้วยกันทุกคนแต่ว่าใครจะมากจะน้อยเท่านั้นความเชื่อถือความเชื่อถือบางครั้งก็ใช้ปัญญาน้อยไปหน่อยความเชื่อที่ใช้ที่สัมพยุตไปด้วยปัญญาถ้าไม่เรียกว่าหนักไปด้วยศรัทธาศรัทธาจริตนี่เรียกว่าความเชื่อถือที่ใช้ปัญญาน้อยไปนิดหนึ่งรือคิดน้อยไปหน่อยหรือี่เรียกกันว่าคิดไม่ทันอย่างนี้ก็ต้องมีเหมือนกันทุกคน จะมากหรือจะน้อยกว่ากันเท่านั้นนี่ความปลดปลงความเจลิญจเหลัดในการบังคันะก็ย่อมมีเหมือนกันทุกคนแต่ว่าใครจะมีเป็นปกติหรือไม่ปกติเท่านั้นเป็นอันว่าเรลิททั้งหกทุกคนต้องยอมรับนับถือว่าตนมีพร้อมมูลบริบูรณ์ <c oughs> แต่ว,ว่าบางอย่างจะยิ่งหย่อนกว่ากันบางอย่างจะเหนือกว่ากันบางหย่อนจะน้อยไปเท่านั้นเอง นี่คนบางคนที่บอกว่าตนไม่มีราคะจริตตามที่สมเด็จพระมหาบพิตรเคยตรัสว่าบางคนเขาบอกว่าเขาไม่มีราคะจริตพอยั่วไปยั่วมาราคะก็เกิดอันนี้อาตมาเห็นชอบด้วยที่พระมหาบพิตรทรงกระทาอย่างนั้นจะได้เตือนให้ท่านบุญน,นั้นมีความรู้สึกตัวว่านี่ศัตรูมันแอบ,บอยู่ในใจของท่าน แต่ท่านมองไม่เห็นศัตรูการที่มองไม่เห็นศัตรูคิดว่าศัตรูเป็นมิตรตัวนี้ตายง่ายดีคําว่าตายง่ายก็เพราะว่าราคาจริตมันจะกินใจจนตายไม่สามารถจะพ้นจากความทุกข์ไปได้ตอนนี้ไปก็ขอปรารบเรื่องโทสัจริตคาว่าโทสาจริตแปลว่าคนมักโกรธคนประเภทนี้ชอบโกรธ โกรธง่ายๆถ้าโกรธใครได้แล้วรู้สึกว่าจะโก้ดีถ้าใดการคึดฮัดเข้มขน้นเกลียวกราดเข้าใจว่าเป็นการกระทำความดีแต่หาทำอย่างนี้ไม่ได้ก็รู้สึกว่าตนเองจะไม่สบายใจแต่ทำไปแล้วรู้สึกภูมิใจว่าความโกรธของตนเป็นผลอารมณ์อย่างนี้องค์สมเด็จพระทศพล ทรงแนะนำไว้ว่าควรจะใช้พรมวิหารสี <c oughs> และกสินสีอย่างที่เรียกกันว่าวันนกสินคือกสินสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวเพ่ง <c oughs> เป็นการระงับจิตทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าทำถูกก็จริตมันเป็นของง่าย <c oughs> สำหรับความโกรธถ้าใช้พรมวิหารสี ก็จะต้องพิจารณาหาความจริงให้พบของจิตตรวจจิตไว้เสมอว่าเรามีอารมณ์แห่งความรักมีความรู้สึกในความรักในเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายจะเป็นคนหรือสัตว์จะไม่ก็าตามปกติจิตมีความรู้สึกอย่างนี้อยู่เสมอหรือเปล่าเรามีความสงสาร ราษรนาจะเกือ้อกูลบุคคลอื่น,นสัตว์อื่นให้มีความสุขตามที่เราต้องการละคนทุกคนต้องการความรักความเมตตาจากคนอื่นต้องการความสงสารความเกือ้อกูลจากคนอื่นและก็มุทุตตามีอารมณ์ไม่ชฉาที่สยยาบุคคลอื่น เห็นบุคคลอื่นได้ดีพอยินดีด้วยทั้งนี้เพราะว่าเราเองก็มีความปรารถนาเช่นนั้นเหมือนกันเมอสิ่งทั้งหลายเหล่านี้การไม่ฉาดิสยากันไม่เสียดสีกันไม่นินทาว่าร้ายกันไม่กล่าวบําให้เป็นโทษไม่สร้างความสะเทือนใจซึ่งกันและกันเห็นคนอื่นได้ดีไม่ริษรอนความดีของบุคคลนั้น พากันสรรเสริญยกจะยกย่องสรรเสริญสนับสนุนความดียินดีในความดีที่เขาได้มาเราเองมีความต้องการอย่างนั้นถ้าเราทําความดีก็ต้องการให้คนอื่นสนับสนุนเราทําความดีก็ไม่ต้องการให้คนอื่นไม่จ้าติยาริตรอนความดีอาการอย่างนี้ย่อมมีแก่บคุคคลทุกคนแต่ต้ว่าพิจารณาใจของเรา ว่าบุคเราต้องการในบุคคลอื่นก็ทําเช่นนี้กับเราและเราคิดทําอย่างนี้กับเขาหรือไม่นี่เป็นการใช้ปัญญาพิจารณาเพ่งจับอารมณ์ใจของตัวเองเป็นสําคัญเราสําหรับอุเบกขาความเฉอยบางเฉยนั้นองค์สมเด็จพระพักวันทรงตรัสว่าเห็นเพื่อนเดียกันหมายความว่าเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน จะต้องมีกร,รมหนักอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามากระทบกระทั่งไม่ว่าเขามีโทษเขามีทุกข์เป็นไปตามน้ากฎของกรรมที่เราเองไม่สามารถจะช่วยเหลือเขาได้เราไม่ซ้ำเติมให้เขามีความทุกข์มากไปกว่านั้นตั้งใจจะทรงอารมณ์จิตให้มีความสุข หมายความว่าวางเฉยไว้ถ้าเราคิดจะไปซ้ําเติมเขาจิตใจเขาเราจะมันจะไม่มีความสุขมันเป็นอารมณ์โหดร้ายความเร้าร้อนเห็นเขาเพียงพร้ำลงไปเขามีทุกข์ตั้งใจจะซ้ําเติมถ้าซ้ําเติมได้มันก็เป็นทุกข์ถ้าว่าซ้ําเติมไม่ได้มันก็เป็นทุกข์ซ้ำเติมเขาได้เพื่อนของเขาตัวของเขาเขาจะมีความโกรธจะกลายเป็นศัตรูของเรา ในเมื่อเรามีศัตรูมากขึ้นเราก็เป็นทุกข์ถ้าทําเขาไม่ได้สมความปรารถนาก็นอนเป็นทุกข์ <c oughs> คิดอยากจะทำนี่ก็มานั่งนึกตัวเองว่าถ้าเรามีความทุกข์อย่างนี้แล้วถ้าคนอื่นเขามาซ้ําเติมเราเราจะมีความสุขหรือจะมีความทุกข์เราจะมีความต้องการหรือไม่นี่ก็เป็นอันว่าเราก็ไม่มีความต้องการ นี่องค์สมเด็จพระพิชิตมิมานให้เอาตัวเองเข้าไปเปรียบเทียบเอาความรู้สึกของใจของเราให้เข้าไปเปรียบเทียบเพราะว่าการมีโทสะคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นเป็นอาการของความทุกข์ไม่ใช่อาการของความสุขเพราะอะไรคนที่โกรธง่ายแก่เร็วคนที่มีความมักโกรธรือมีอารมณ์โกรธคนนั้นเป็น เป็นคนโง่โง่ตรงไหนถ้าโกรธขึ้นมาเมื่อไรปัญญามันถูกตัดตัดความโกรธมันตัดปัญญาไปตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกนี่คนที่มีโทษสารษจริตจิงกลายเป็นคนโง่มากกว่าคนฉลาดไอยคนที่เขาจะหลาดจริงๆเนี่ยเข,เขาไม่เขาไม่โกรธใครโกรธเหมือนกันแต้รู้จักยับยัง้งเสียถันจะชื่อว่าไม่โกรธเลยนั่นไม่มีแต่ไม่บูชาความโกรธ ถ้าเราบูชาความโกรธที่อาตมากล่าวว่าคนโกรธง่ายแลวโกรธบ่อยๆชอบโกรธเป็นปกติเป็นคนโง่ก็เพราะว่าเป็นการสร้างศัตรูคนถ้ามีศัตรูมากก็มีความทุกข์มากจะนอนอยู่จะนั่งอยู่จะตื่นอยู่จะหลับอยู่จะเดินไปทุรทัติไหนไม่มีความสบายใจเพราะว่าเกรงภัยอันตรายที่เราสร้างไว้จากความโกรธจะเข้าสนองตน ทำตนให้รับความลำบากทำตนให้เกิดความเป็นทุกข์นี่เป็นอันว่าคนที่มักโกรธไม่ใช่คนมีความสุขเป็นคนมีความทุกข์แต่ถ้าว่าเราเกิดมากับความโกรธความโกรธมาติดตามเรามาหลายแสนชาตินี่ทำยังไงจึงจะหาทางทำลายล้างมาให้สิ้นซากไปได้การทำลายล้างความโกรธให้สิ้นซากก็ต้องเป็นพระอนาคามี แต่ถ้ายังไม่เป็นพระนาคามีจะทำยังไงจึงจะยับยั้งความโกรธไวาสิได้ไม่ใช่ทำลายความโกรธแต่ยับยั้งความโกรธไม่ปล่อยให้ความโกรธเป็นเจ้านายตลอดเวลาตามที่แล้วแล้วมาเพราะว่าเวลาในการก่อนปล่อยให้ความโกรธเป็นเจ้านายเกินพอดีตอนนี้ก็ต้องมาพิจารณา ตึงพระธรรมคําคสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินาีเป็นเครื่องปลอบใจตนเองใจต้องหาทางปลอบเพราะใจมันงุนง่านใจมันทุกข์ร้านใจมีความโกรธใจเป็นท้ายของความโกรธต้องหาทางปลอบถ้าไม่หาทางปลอบแล้วก็มันจะไม่อยู่ด้วยอารมณ์มันจะมีแต่ความดิ้นรนมันจะหาความสุขไม่ได้จะใช้วิธีปลอบในทางไหนดี อันดับแรกมาคิดถึงตนเองก่อนนั่งก็คิดนอนก็คิดขนาดใดถ้ายังตื่นอยู่โอกาสมีคิดไว้เสมอว่าเราต้องการอะไรหนอเวลานี้เราต้องการคนที่มาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราไหมต้องการให้ใครมาวิฆาตเค่งฆ่าเราไหมต้องการให้ใครเขาบันดาเราไหม ต้องการให้ใครว่าักันแกล้งเราไหมต้องการให้ใครเข้ามาอิจฉาที่เสียาเราไหมต้องการให้ใครเข้ามานินทาว่าร้ายเราไหมต้องการให้ใครเข้ามาเสียสีเราไหมถ้าเรามีทุกขถ้าต้องการให้ใครเข้ามาซ้ําเติมเราไหมถามใจตนเองว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เธอต้องการไหมตามใจของเราเองบอกว่าต้องการก็ตามใจเธอจะไปทําอะไรใครก็ได้ จะไปด่าใครจะไปตีใครจะไปทำร้ายใครจะไปนินทาว่าร้ายใครจะไปกล่าวคำเสียดสีใครก็ว่าได้แต่ถ้าอารมใจของเราไม่ตรงการก็ต้องหาทางระงับสิ่งที่เราต้องระงับอาการที่เราไม่ต้องกันเสียเราจะไม่ทำกับคนอื่นคิดหาหมุมแห่งความเป็นจริงเมื่อคนเราถ้าเราไม่ต้องการให้เขามา เป็นศัตรูกับเรานี่แล้วเราต้องการอาการที่คนประเภทนั้นมาทํากับเราอย่างไงอันดับแรกเราก็ต้องการให้เขามาเป็นคนมพูดดีอารมณ์ที่เป็นประโยชน์อารมณ์ที่เราต้องการต้องการให้เขาทําความดีเป็นที่ชอบใจของเรานี่เป็นปัจจัยแห่งความรักในขั้นตน้นโดยการที่สองถ้าเราขาดสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น เราต้องการการเกื้อกูลจากบุคคลอื่นมาสนับสนุนเรานี่เป็นการที่เราต้องการรายการที่สามได้ความดีปรากฏกับเราเราต้องการให้คนอื่นสนับสนุนความดีนั้นรับรองความดีนั้นไม่ริษร้อนความดีเรียกว่าไม่ช้าดิสหยาด้วยแล้วก็ส่งเสริมด้วย รายการที่สี่กำหนักมาตกถึงเราเข้าแล้วถ้าเพื่อนมาซ้ำเติมเราไม่เอาเราไม่ต้องการรวมความว่าเหตุสีรายการนี้เป็นการยับยั้งความคิดที่ไม่เป็นสุขสำหรับเราหมายความว่าเราจะมีความสบายเราจะมีความสุขถ้าเขาทำาการตรงกันข้ามคือคิดทำลายล้างเราดโดยการทั้งพวง ซ้ำเติมเมื่อเรามีความทุกข์เราขาดอยู่แล้วเพื่อแกล้งดึงเอาไปซะอีกของยิ่งไม่มีใช้ไม่มีจะกินพวกก็หาทางทาลายด้วยประการทั้งปวงกแกล้ง,กลงด้วยประการทั้งปวงให้ไม่มีใช้ไม่มีกินมากขึ้นนี่เราจะเดือดร้อนนี่ก็ใช้มุมนี้ที่เราคิดเราพอใจไปใช้กับคนอื่น เพราะว่าเราไม่เราต้องการให้คนเขามีความรักในเราพูดดีทำดีเพื่อเราเราก็พยายามหักห้ามความโกรธพูดดีทำดีเพื่อเขาถ้าใครเขาขายแคกนอะไรเราก็เกื้อกูลตามกำลังที่เราจะพึงมีได้เกื้อกูลได้ว,วัตถุไม่ได้เราไม่มีก็เกื้อกูลได้กำลังกาย ถ้าสิ่งนั้นไม่สามารถจะเกือ้อกูลด้วยกำลังกายและวัตถุได้ก็เกือ้อกูลด้วยปัญญาแนะนำว่าไปที่นน่นนะไปที่นี่สิคนนั้นคนนี้เขาสามารถจะช่วยฉันดันท่านได้นี่ก็เป็นอาการเกือ้อกูลเห็นเขามีความดีเกิดขึ้นไม่ชา้าที่จะยาเขารอยินดีในความดีที่เขาปฏิบัติแล้วก็พร้อมจะทำความดีตามเขา เห็นเพื่อนมีทุกข์หนักเป็นเหตุสุดทิสัยที่เราจะช่วยเหลือได้เราก็วางเฉยไม่ซ้ำเติมจิตคิดไว้อย่างนี้ให้มันเป็นปกติอย่างนี้เราจะมีความสุขนี่พูดในด้านเฉพาะที่เราจับทางจะทำกับเขาให้เขามีความสุขเราก็จะมีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าปูชาและปฏิปูชัง ผู้บูชาย่อมได้การบูชาตอบวันกโกปฏิวันแทนหนังคนไหวย่อมได้รับการไหวตอบนี่พูดเฉพาะเราทำความดีกับคนดีย่อมมีผลเช่นนี้แต่ก็มีคนบางจําจพวกเช่นพระเทวทัตเป็นต้นพระเทวทัตใีองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาทรงสงเคราะห์มาทุกชาติทุกสมัย เพราะแม้แต่ในชาติสุดท้ายในองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงเกื้อกูลเป็นกรณีพิเศษองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษให้บทในพระพุทธศาสนาแล้วก็สอนให้ได้ฌานโลก,กีได้พิญญาสมาบัติเลยท่านลงตนคิดว่าเป็นผู้พิเศษนี่คนเลวประเภทนี้มีอยู่กลับไปเห็นความดีขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษคิดขบถ พอรยศต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากจะปกครองสงฆส์เองทั้งทั้งที่ตนเองก็ไม่มีความสามารถตนเองได้ชาญโลกีจัดว่าเป็นปุถุชนคนผู้หนานั่นไปด้วยกิเลสเวลานั้นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมบรโลกเจเชิดมีอยู่ครบเป็นพระอรหันต์มากมายทั้งอาคกษา,าวกทั้งหลายก็ยังอยู่ทั้งสองท่าน อาสีติมหาสาวกก็ยังอยู่แล้วสาวกเบื้องต่ำขององค์สมเด็จพระบระมครูก็มีถึงตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปมีคุณธรรมดีกว่าพระเทวทัตมากแต่พระเทวทัตมองไม่เห็นเพราะคนเลวนี่เราจะเมตตาปราณียังไงมันก็ไม่ได้ทั้งนั้นจะคิดว่าเรามีพระมีหันสีต่อเขาเขายังมีต่อเรามันก็ไม่แน่นัก ในปัจจุบันนี้ต่างคนต่างก็พบกันมาแล้วทุกคนว่าสันดานคนเลวจริงๆนี่จะเอาดีไม่ได้ไม่มีการเห็นความดีของบุคคลอื่นถ้าไปพบอย่างนี้จะทำยังไงพอเป็นอันว่าถ้าพบอย่างนี้เขา้าก็จะต้องใช้อารมณ์มอารมณ์หนึ่ง นั่นก็คืออารมณ์คิดทบทวนหาความจริงว่าคนแบบเพศนี้เขาเป็นธาตุของอาบายภูเขาไม่ใช่ไทยกำลังใจของเขาเป็นทาตุเป็นธาตของใครเป็นของกิเลสตัณหาป่าทานและกุศลกรรมเขาเป็นคนที่หาความสุขไม่ได้เขาจะมีแต่ความทุกข์ว่าการกระทำอย่างนั้น ใช้ปัญญาเพ็เนเครื่องพิจารณาว่าถ้าเราจะโต้อตอบเขาทุกแล้วเราก็จะมีทุกข์ด้วยมันช่วยกันทุกข์ใหญ่เราไม่ตอบเขาเพราะอะไรเพราะเขาไฟไปเผาใจของเขาซะแล้วเพราะไฟเผาใจของเขาเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเขามีใจเป็น่ายของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม คนทุกคนที่เกิดมาในชาตินี้เป็นคนที่ต้องการความสุขความสำราญด้วยกันหมดแต่ถ้าว่าเขาไม่ทำไม่สร้างความสุขไม่สร้างความดีเพราะอาศัยอะไรเป็นปัจจัยเพราะว่ากิเลสความเศร้าหมองของจิตหุ่มห่อใจของเขามืดมิดจนให้เขามองไม่เห็นด้านของความดีนี่ประการหนึ่งตัณหาความทยานอยาก ดึงลากจิตใจขอ,ข,ของเขาให้คิดแต่ความชั่วเป็นปกตินี่ประการหนึ่งอุปาทานความโง่เขาไปยึดมั่นคิดว่าการเขาทำความชั่วอย่างนั้นเป็นของดีนี่ประการหนึ่งเ,เครื่องเป็นเจ้าไหนของเขาและอากุศลกรรมอาศัยกินเล่ตั้นหาอุปาทานทั้งสามประการดึงดันให้เขาสร้างกรรมที่เป็นอกุศลทั้งกายกรรมวจจีกรรมและมนโนกรรม คนประเภทนี้ในชาติปัจจุบันก็มีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขเขานั่งเป็นทุกข์เขานอนเป็นทุกข์ก็ไม่ได้ความร่้าร้อนถ้าเขาเป็นคนมีปัญญาจ,จริงเขาก็จะไม่ต้องสร้างความชั่วแบบนั้นเพราะคนสร้างความชั่วประเภทนั้นมีแต่ความร้าร้อนใจจะหาความสุขใายสุขใจไม่ได้เราก็คิดให้อภัยเขา คิดสงสารเขาคิดเมตตาเขาไม่โต้ไม่ตอบไม่ทําคืนเขาจะทํำยังไงก็ช่างเขาปล่อยไปตามอธัธยาศัยรักษากําลังใจด้วยอน่าจของผมมีหารสีคิดว่าโอ๋หนอนี่เขาเกิดมาเป็นคนแล้วไม่น่าจะมาทําลายความดีของคนการที่จะเกิดมาเป็นคนแต่ละคราวมันเป็นของยาก นี่เขาจะต้องกลับไปเกิดเป็นสัตว์นรกสเสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสใช้เวลาหลายแสนกับกว่าจะพ้นจากนารกได้แล้วต้องมาเป็นเปรตแปลสรกายเป็นสติเดชัน,ก,ชนกว่าจะมาเป็นคนบริบูรณ์สมบูรณ์ได้ก่นนานแสนนานถ้าเกิดเป็นคนก็จะเป็นคนยากจนแข้นใจไร้พวกมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุข คนประเภทนี้เป็นบุคคลที่น่าให้อภัยทำจิตใจของเราให้สบายคิดเป็นอภัยทานยู่เป็นปกติไม่ไมก็จะคิดไดอยากแต่ว่านานๆเข้าคิดมากๆคิดบ่อยๆอารมณ์ก็จะชินเช่นเช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระมาหาโมนินที่พระเทวทัตทําทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระพู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงยับยั้งพระไทยไม่โต้อตอบพระเทวทัตมาตั้งแต่ชาติไหนไหน สำหรับการบันทึกในตอนนี้ก็ต้องขอถวายแบบพรถ้าหากว่าบังเอิญเสียงจะกระตุกกระตักไปบ้างเพราะว่าไฟฟ้ารุนในระหว่างทำกลางการบันทึกเสียงเป็นเหตุให้เครื่องบันทึกดับไปชั่วขณะหนึ่งตอนอันตอนนั้นเสียงอาจจะกระตุกไปก็ต้องขอพระราชทานอภัยด้วยเป็นอนวุวาสำหรับการจะระงับโทสะจริต โดยใช่อารมณ์คิดพิจารณาในด้านพรามหาร 4, จสีเฉพาะจุดนี้อาตามาก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับเทปหน้าที่สองจะได้พิจารณาและพัฒนาเรื่องเรื่องการพิจารณาในด้านโทสาจริตในด้านกสินสีต่อไป